การที่เราจะทำดาบให้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยคือการทำให้ Element Mastery เป็นเลเวล 36 นะครับ ซึ่งอย่างของผมตอนนี้เนี่ยเป็นเลเวล 30 นะครับ เลเวล 30 เนี่ยจะบวก 37.5%นะครับโจมตีทั้งหมด แต่เมื่อเลเวลเป็นเลเวล 36 นะครับผมจะบวกโจมตีให้ทั้งหมด 50%นะครับ และการที่เราจะทำให้ Element Mastery นะครับเป็นเลข 36 นะครับ เราต้องทำให้ Element ต่างๆ 6 สีเนี่ยเป็นเลเวล 6 ให้หมดก่อนนะครับ ซึ่งดูอย่างของผมนะครับStrength ซึ่งเป็นสีส้มนะครับ ผมขอจะเรียกเป็นสีแล้วกันนะ สีส้มนะครับ ผมเป็นเลเวล 6 แล้วครับ นั่นก็เพราะว่าดาบของผมเนี่ยเป็นดาบสีส้มที่มีดาวสีส้ม 6 ดวงนะครับผมDexterity นะครับ หรือว่าสีฟ้าของผมเป็นเพียงแค่เลเวล 4 เพราะว่าผมมีดาบสีฟ้าที่มีดาวสีฟ้า 4 เล่มนะครับผม เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้Element Mastery เนี่ยเป็นเลข 36 นะครับ เราต้องทำให้ทุกๆ Element นะครับเป็นเลข 6 ให้หมดก่อน และการที่เราจะทำให้ Element ทุก Element เป็นเลข 6 นะครับ ดาบของเราเนี่ยจะต้องเป็นดาบสีนั้นๆนะครับ 6 สี เอ้ยไม่ใช่ 6 สี เป็นดาบสีนั้นๆนะครับ คือมี 6 สี แล้วก็ทุกดาบเนี่ยแต่ละสีนะครับ ต้องเป็นดาวสีนั้นๆนะครับ ทุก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 ดวงเลยนะครับ เหมือนกับสีส้มและสีม่วงของผมนะครับ ส่วนถ้าเกิดยังเป็นอ่ะอย่างสีเขียวเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นมีสีเขียวแค่ 5 สีนะครับผมแล้วก็มีสีอื่นๆเนี่ยปนมา 1 อันเนี่ยมันก็จะเป็นแค่เลข 5 นะครับผม เพราะงั้นเป้าหมายสูงสุดของการทำดาบผมจะย้ำอีกทีหนึ่งนั่นก็คือการที่เราจะมีดาบทุกสีนะครับ ไม่ใช่แค่สีที่เพิ่มโจมตีต้องมีทุกสีนะครับ และทุกสีก็ควรจะเป็นมีดาวสีนั้นๆให้ครบ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่ต้องใช้ทั้งเวลาต้องใช้ทั้งความอดทนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก rune ย้อนกลับ ไม่ว่าจะเป็น rune สีต่างๆ rune เรืองแสง หรือว่าในการที่เราจะต้องตีดาบก็ต้องมีดาบเนาะแล้วก็ต้องมีตัวของ rune ดำนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยเราสามารถเล่นแล้วก็หาได้จากใน Auto Battle นะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นสายเติมก็มีร้านค้าเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายเติมน้อยแต่ว่าจะเติมบ้างอะไรเงี้ย มีตัวของ Battle Pass นะครับที่เราจะสามารถทำให้ คือเป็น Battle Pass มันจะสามารถทำให้ ID ของเราเนี่ยฟาร์มของพวกนั้นได้ง่ายขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นพวก rune ต่างๆ rune สีเรืองแสง หรือว่าดาบหรือแม้กระทั่ง rune ย้อนกลับนะครับ ซึ่ง rune ย้อนกลับเนี่ยสายฟรีหาไม่ได้เนาะสายฟรีคืออดนะครับเพราะว่ามันต้องเติมเท่านั้นณตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับผม ส่วนในเรื่องของการตีดาบนะครับ การตีดาบเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า rune ซึ่ง rune เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เป็น rune ดำธรรมดานะครับหรือว่า Rune of the Unknown ครับมันจะเพิ่มโอกาสออกแต่ละสีเนี่ย 16.5%หรือว่าเท่าๆกันหมดเลยนะครับ การออกแต่ละสีมันก็จะเป็นการสุ่มทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าเกิดเราใช้ rune สีนะครับ โอกาสมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 25%นะครับ แล้วมันลดโอกาสออกสีอื่นๆ จาก 16.5% นะครับเหลือ 15% และถ้าเกิดเราใช้ rune เรืองแสงนะครับ rune เรืองแสงเนี่ยจะเป็น rune ที่ทรงพลังมากที่สุดนั่นก็คือ rune ที่มันหาค่อนข้างยากนะกัน มันจะเพิ่มโอกาสติดสีนั้นนะครับเป็น 35% นะครับแล้วก็โอกาสติดสีอื่นๆนะครับมันจะลดลงเหลือ 13% ซึ่ง ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับ rune เรืองแสงเนี่ยมันหายากสุดนะครับก็แนะนำว่าเอาไว้ใช้กับสีสุดท้ายหรือว่าสีซองอันสุดท้ายหรืออย่างผมเนี่ยใช้กับ3อันสุดท้ายนะครับผม เทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ก็คือการที่เราจะ ใช้ rune สีดำนะครับ ให้มันได้สีเดียวกัน3สีก่อนสมมติว่าผมอยากหาดาบสีเขียวผมก็จะหา หรือว่าตีดาบให้มันได้ สีเขียว3อันแรกนะครับผมและ3อันสุดท้ายเนี่ยผมอาจจะใช้เป็น rune เรืองแสงทั้ง3อันนะครับแล้วถ้าเกิด ใช้ rune เรืองแสงแล้วโอกาสออกมันยังออกเป็นสีอื่นเนี่ยก็อาจจะใช้ rune ย้อนกลับนะครับซึ่ง rune ย้อนกลับเนี่ยเราสามารถใช้ได้กับดาวล่าสุดของเราเท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นดาวล่าสุดที่มาจากดาบที่ยังไม่ craft นะครับผมอย่างเช่น สมมุติว่าดาวสุดท้ายเนี่ยผมอยากเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับซึ่งตอนนี้เป็นสีแดงผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ผมจะไม่สามารถเปลี่ยนดาวสีส้มได้เพราะว่าดาวสีส้มเนี่ยไม่ใช่ดาวสุดท้ายและถ้าเกิดผมตีบวกดาบไปแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถใช้ rune ย้อนกลับได้นะครับผม ซึ่งผมก็มีคิวที่ผมจะรอใช้อยู่เหมือนกันนั่นก็คือตัวของ ดาบอันนี้นะครับผมซึ่งผมสามารถหาดาวเหลืองมาได้ทั้ง5ดาวแล้วแล้วก็ดาวสุดท้ายเนี่ยผมใช้ rune เรืองแสงซึ่งเป็น rune เรืองแสงสีเหลืองแต่ว่าดันออกสีส้มนะเพราะฉะนั้นผมก็จะรอ rune เรืองแสง แล้วก็รอ rune ย้อนกลับนะครับซึ่ง rune ย้อนกลับเนี่ยจะเอามาใช้หลักการการใช้ rune ย้อนกลับมันง่ายมากมันก็คือจะเอาดาวที่เป็นดาวสีส้มของเราออกนะครับซึ่งมันจะใช้ได้ต่อเมื่ออันที่เป็น ดาวที่เราจะรีเนี่ยจะเป็นดาวอันล่าสุดเท่านั้นนะครับผมมันจะเอาดาวสีส้มออกปุ๊บแล้วเราก็จะให้เราสุ่มใหม่ก็คือให้เราตีบวกใหม่เพราะฉะนั้นมันก็คือลบของเก่าที่เรามีหรือว่าลบอันที่เราไม่อยากได้ออกไปนะครับแล้วมันจะไม่ได้การันตีนะครับมันก็แค่จะให้เราลองใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วถ้าเกิดเราลองใหม่แล้วผมยังได้เป็นสีส้มหรือยังไม่ใช่ได้ที่เป็นสีอะไรที่ไม่ใช่สีเหลืองอีกนะผมก็ต้องรอ rune ย้อนกลับแล้วก็ทำใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะงั้นการทำดาบให้เป็น ทุกสี หรือว่าทำดาบให้เป็นสีเดียวกันหมด6ดาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็ rune ย้อนกลับหาได้จากไหนหาได้จาก Battle Pass นะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีถือว่าอดนะผมพูดไปเรื่อง ถ้าพูดไปแล้วขออภัยด้วยนะครับแล้วก็หาได้จากแพ็คที่มันมาขายนานๆจะมาขายทีนะครับตั้งแต่ patch อัปเดตมาเนี่ยตั้งแต่ดาบเข้ามาในเกมเนี่ยแพ็คที่มันมาขายมีมาขายแค่รอบเดียวซึ่งเพิ่งมีมาขายตอน patch ของ Spider-Gwen นะครับผมแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเราสามารถหาได้จากตัวของBattle Pass นะผมแล้วก็ Battle Pass เนี่ยมันจะรีทุก 2 เดือนเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นไอเทมที่หายากนะผมแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะหาได้เนาะมีอีก trick หนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนั่นก็คือ trick ของการหา option ตีเอเลี่ยนครับซึ่งผมเนี่ยเป็นผู้เล่น ABX ABL เนาะแล้วก็ตีเอเลี่ยนเนี่ยมันส่งผลต่อทั้ง ABX แล้วก็ ABL ค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็รวมถึงสายไตบอสก็ส่งผลเนาะเพราะว่าทั้ง Knull แล้วก็ Gorr เนี่ยเป็นเอเลี่ยนนะครับผม Kang เป็น Human Jean เป็น X-Men นะครับแล้วก็ Ultron เหมือนจะเป็น Creature นะครับผมแล้วก็ Mephisto เป็น Other นะครับเพราะงั้นก็ การหาตีเอเลี่ยนติดไว้ในดาบเนี่ยมันจะช่วยได้มากๆนะผมสังเกตได้ว่าเรามาส่องดาบผมนะจะมีตีเอเลี่ยนติดไว้อย่างน้อย 2.5 นะครับผม โอเคซึ่งตีเอเลี่ยนนะครับผม อ่ะมันจะมีอยู่ในดาว 1 หรือดาว 3 เท่านั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกดาบจะอยู่ในดาว 1 แล้วก็ดาว 3 บางดาบอยู่ในดาว 1 แล้วก็ดาว 3 นะครับ อ่ะอย่างอันนี้นะครับตีเอเลียนของผมเนี่ยอยู่ในดาวดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็ตีเอเลียนเนี่ยมันจะมี option อื่นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ดาบ 6 ดาวในการรีหานะครับ ซึ่งดาบที่เราสามารถเอามารีได้คือแค่เป็นดาบ 6 ดาวธรรมดาไม่จำเป็นต้องตีบวกนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเป็นต้องสีเหมือนกันนะครับแค่เป็นดาบ 6 ดาวสีอะไรก็ได้นะครับผม เราก็ต้องมาสุ่มหากับ option พวกนี้นะครับ ซึ่งตีเอเลียนเนี่ยจะมี 1%กับ 2.5%นะครับผม เพราะงั้น แนะนำให้หา 2.5%นะครับ และ ดูได้นะครับว่าแบบดาบของผมเนี่ยบางดาบ option ตีเอเลียนเนี่ยมันจะอยู่อันที่1นะครับ อย่างนี้เนี่ยทำไมตีเอเลียนถึงอยู่อันที่ 1 และ ไม่ได้อยู่อันที่ 3ทำไมบางอันอยู่อันที่ 3 แล้วก็อยู่อันที่ 1 ผมจะขึ้นชาร์ตให้นะครับผม อันนี้คือชาร์ตที่ผม ทำขึ้นมานะครับ pie ที่ผมขึ้น pie chart หรือว่าชาร์ตที่ผมเอาขึ้นให้ดูเนี่ยมันก็คือlist ของแต่ละดาว จริงๆผมควรเขียนว่าดาวแต่ผมเขียนว่าแถวใช่ไหมเออเพราะงั้นดาวที่1นะครับ ดาวที่ 1 ดาวที่1เนี่ยจะมีตีเอเลียนต่อเมื่อดาวที่1เนี่ยมันจะเป็นสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีแดงนะครับ ถ้าเกิดดาวที่ 1 ของคุณไม่ใช่สีเขียว สีส้ม สีแดง มันจะไม่เป็น ตีเอเลียน คือจะไม่มี option ตีเอเลียนนะครับผม ส่วนถ้าเกิด ดาวดวงที่ 1 ของคุณเนี่ยไม่ใช่เขียวส้มแดงเนี่ยมันจะไปอยู่ดาวดวงที่3นะครับ ซึ่งดาวดวงที่3เนี่ยจะมีตีเอเลียนต่อเมื่อ ดาวของคุณเนี่ยเป็นสีฟ้าม่วงหรือไม่ก็เหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราทำดาบครบ สมบูรณ์นะครับ มีดาบ 6 สีนะครับ แล้วก็แต่ละดาบเนี่ยเป็นสีเดียวกันหมดนะครับ เราจะมีตีเอเลียน อย่างละแค่ 2.5%นะครับ 2.5 คูณ 6 เท่าไหร่วะ ตอนตัดเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับ คือคิดเลขไม่เก่ง แต่ว่าถ้าเกิดนะครับมันนี้คือมันเป็น trick เล็กน้อยสำหรับใครที่กำลังทำดาบอยู่นะครับ และดาบยังไม่ perfect เนี่ย เราสามารถ ใช้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยในการหาตีเอเลียน ดาบละ 5%ได้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะหาตีเอเลียนดาบละ 5%เนี่ย เราต้องทำให้ ดาวดวงแรกของเราเนี่ยเป็นสีเขียว ส้ม แดง แล้วก็ดาวดวงที่ 3 ของเราเนี่ยเป็นฟ้าม่วงเหลือง เพราะงั้นเราก็อาจจะสมมุติเราอยากได้ ตีเอเลียน 5%ใช่ไหม แล้วก็เราอยากได้ดาบอันนั้นเนี่ยเป็นสีม่วงใช่ไหม เราก็จะทำให้ดวงแรกเนี่ยเป็นสี ส้มนะครับ แล้วก็ดวงที่เหลือเนี่ยเป็นสีม่วง มันก็จะได้ไอ element level 5นะครับผม ซึ่งมันถือว่าไม่น่าเกลียด เออ แต่ว่าคือมันฟังดูยากมาก แต่คือมันแค่มันเป็นไอเดียอะไรที่มันทำได้ พวกแกนึกออกใช่ปะคือแน่นอนว่ามันไม่ใช่แบบจะเสกให้มันได้อย่างนั้นเลย แต่ว่ามันคือสามารถทำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถรี option ได้โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดพรีเมียมหรือว่าไม่ต้องใช้ดาบปลุกพลังครบทุกสี มันใช้แค่ดาบ 6 ดาวในการรี option เพราะงั้นมันก็ถือว่าง่ายนะครับ แล้วก็ล็อก option เนี่ยไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันก็แพงแหละ แต่ว่าหลักๆ คือเราล็อกแค่ option เดียว เพราะว่า option อื่นไม่ได้ส่งผลต่อ game mode อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ อาจจะยกเว้น cooldown ซึ่ง cooldown เรามีการ์ดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตีเอเลี่ยนเนี่ยเราไม่มีอยู่ในการ์ดนะครับผม อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแค่ไอเดียเฉยนะครับ แต่ว่าในท้ายสุดแล้วถ้าเกิดเราจะทำดาบให้เป็น สีล้วน สีเดียวกันล้วนเนี่ย6ดาบเนี่ยเราก็จะหาได้แค่ 2.5%ทุกๆ ดาบอยู่ดี แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก มาอัปเดตเรื่องดาบให้ฟังเฉยนะครับ บ๊ายบาย ชอบก็กดไลค์แค่นั้น